คุณฝ้ายนี่เอง
ค่ะที่แนะนำให้รู้จัก
นะฮะ ซึ่งคุณฝ้ายเองมีปัญหาเรื่องเป็นซีสต์ที่ปีกมดลูก
ค่ะ
เป็น เมื่อไหร่ยังไงฮะ
อ๋อมันจะมีอาการตอน เมื่อปลายปีของสี่ห้าค่ะ
ปลายป
ปวดท้อง เอ้ยี
ห้าสี่
ห้าสี่ห้าสี่
ห้าสี่ก็ช่วงน้ำท่วม
ใช่ค่ะ
อ่าฮะยังไงฮะ
ก็เวลาเป็นประจำเดือนก็มันจะรู้สึกปวด
ปวดมาก
ปวดแต่ไม่ถึงกับขั้นมากอ่ะ มันก็
อืม
หน่วงหน่วงอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ปวดมาก แล้วก็อยู่ประมาณสักสองสามเดือนก็ออกอาการแบบปวดมาก ปวดชนิดว่า ลุกดิกไปไหนไม่ได้นอนอยู่กับที่อ่ะ
อืม
ปวดมาก
อืม
ก็ให้ให้แฟนอ่ะไปไปซื้อยามาค่ะ
คืออันนี้ปวดผิดปกติ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ก็ให้แฟนไปซื้อยามาทาน
ครับ
ทานยาก็หาย พอมันจะเป็นบ่อยมากขึ้นนะคะเป็นอยู่เรื่อยๆ
อืม
ปวดอยู่เรื่อยๆอะค่ะ
คือเป็นมากขึ้นรุนแรงขึ้น
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ้าวเสร็จแล้วตัดสินใจต้องไปหาหมอละ
ก็วันนั้นมันเป็นมากเป็นจนแบบ โอ๊ยไม่ไหวแล้วอะก็โทรไปหาเพื่อนข้างบ้านนะคะว่าพาพาไปหาหมอหน่อยอะไรเงี้ย ไปโรงพยาบาลหน่อยเขาก็พาไป
อืม
ก็คุณหมอไปตรวจว่าเป็นซีสี่เซนแล้วนะ อยู่ข้างซ้าย
ซีสสี่เซนอยู่ข้างซ้าย
ใช่ค่ะ
อ๋อฮะแล้วต้องทำยังไงฮะ
ก็คุณหมอก็ให้ให้ยามาแล้วเขาบอกว่าถ้าอาการไม่ดีขึ้นหรือว่าอะไรก็ให้ให้ไป เอ่อสองอาทิตย์ไป
ครับ
แล้วถ้าไม่หายก็สองเดือนผ่า
อ๋อคือให้ดูระยะเวลาถ้าสักประมาณสองเดือน
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ดีขึ้นต้องผ่าออก
ใช่ค่ะ
อ่าฮะแล้วยังไงฮะ
อ๋อ แล้วตอนนั้นก็รู้จักกับน้องน้องเขาก็ตื้อ แบบไม่ตื้อแล้วแบบเหมือนว่าเขาไปแนะนำอะค่ะ
อืมอืม
ก็ไม่สนใจ ไม่สนใจ เพราะว่าเรากินสินค้าเยอะอาหารบำรุงหรืออะไรเงี้ยเยอะมากเราก็บอก
อืมอืมอืม
เฮ้ยนุชของพี่นะอยู่ตู้เย็นเนี่ยเต็มเลยอะไรเงี้ย
ครับ
ก็ไม่เปิดใจแต่ก็สมัครทิ้งไว้
อืม
แล้วก็ มันเป็นมากจนทนไม่ได้แล้วก็คุยกันเงี้ยค่ะ โทรคุยกันเล่าเล่าให้ฟังอะไรเงี้ยนุชก็บอกพี่ลองกินบีมสี่สีเขียวอะไรเงี้ย
ครับ
ก็มาทานบีมตอน ประมาณเดือนกุมภา
อ่าฮะปีนี้
ใช่ใช่ค่ะ ปีปีนี้ค่ะ
อ่า อ่าฮะเสร็จแล้ว
ก็ก็ทานบีมเอ่อนุชก็จะแนะนำว่าเอ่อพี่ฝ้ายทานวันละหกเม็ดนะคะ อะไรเงี้ยค่ะ อัดไปเลยสามเดือนศาสตราจารย์ดอกเตอร์บอกว่า อัดไปเลยวันละหกเม็ดแล้วก็เดี๋ยวก็ไม่ถึงสามเดือนหรอกเดี๋ยวก็หายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็อัดอัดเลย
อัดวันละหกเม็ด
<laughs> ใช่ค่ะ
ไม่ถึงสามเดือนก็หาย
ใช่ค่ะเขาบอกเดี๋ยวมันก็ฟอพี่ฝ้าย เดี๋ยวก็กินไปเลยหกเม็ดหกเม็ดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วทานยังไงหกเม็ดฮะเช้า
เช้าค่ะเช้าสองกลางวันสองเย็นสอง
กลางวัน เย็นสอง
ใช่ค่ะก่อน
มันจะเป็นอย่างนั้นจริงไหมฮะอาจารย์
ก่อนอาหาร
คุณต้นไม่ต้องมองผมผมไม่มีมดลูกต้องมอง
อ้าวแต่ทานได้
ครับ
ในหลักการรับประทานเนี่ยทานได้เพราะว่ามันไม่มีมันไม่ใช่ยาถูกไหมอาจารย์มันไม่มีคำว่าเกินปริมาณ
ใช่ครับใช่ครับ ไม่ไม่เป็นไม่เป็นปัญหาครับ
อ่ามา
ถ้าทานน้อยๆมันก็จะใช้ระยะเวลายาว
มันก็จะระยะเวลากว่าจะออกผล
ครับ แต่ว่าเราเวลาปวดมันปวดแต่ละเดือนมันปวดมากนะฮะ
อืมอืมอ่าเสร็จแล้วยังไงต่อฮะหกเม็ด
ครับ
หกเม็ดค่ะ
กี่กี่วันกี่เดือนถึงรู้สึกว่ามันมี ปฏิกิริยากับตัวเรา
ก็รู้สึกก็ทานแล้วก็ตอนที่ว่าจะปวดอ่าประจำเดือนหน่วงๆอะไรเงี้ยมันก็เออมันก็หายอะค่ะไม่ไม่มีอาการแล้วมันก็ดีขึ้นแล้วก็บอกว่า
อืมอืม
เออนุกก็บอกพี่ฝ้ายลองไปตรวจดูสิอะไรเงี้ย
อืมอืม
เราก็เฉยเราก็ยังไม่ไปอะค่ะ
เอาก็อยากรู้นี่
ใช่
เออ
<laughs> ก็เลยไปเมื่อวันที่สิบแปดมิถุนายนเนี้ยค่ะ
อ่ะฮะ
ไปหาหมออีก
เดี๋ยวกุมภากุมภา เริ่มทาน
มีนา ใช่
กุมภามีนา
ประมาณประมาณ
แต่ก็ยังไม่ได้ผ่าเลยนะ
ค่ะยังค่ะ
พอเริ่มกินกุมภาถ้าไม่เห็นผลมีนาเมษา พฤษภาต้องผ่าแล้ว อ่าเสร็จแล้วเพิ่งไปตรวจเมื่อมิถุนา
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ
ไปไปตรวจแล้วก็
คุณหมอตรวจ
ใช่ค่ะคุณหมอตรวจ ก็คุณหมอตรวจอยู่ เขาว่าไม่เป็นอะไรนะคะปกติฮะคุณหมอไม่เป็นอะไรเหรอเพราะหนูมาตรวจเมื่อ
เมื่อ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 ก่อนกุมภาอ่า
ใช่ค่ะ มีประวัติอยู่แล้วว่าคุณหมอว่าสี่เซนเขาบอกไม่เห็นมีอะค่ะแล้วเขาก็เอาจอให้ดูอะค่ะ
อืม
เอ็กซเรย์พอตรวจ ชุดใหญ่เขาบอกไม่เห็นมีอะไรบอกฮะไม่มีไม่มีเหรอก็ถามบอกจริงเหรอจริงเหรออะไรเงี้ยค่ะ
คุณหมออ่านประวัติผิดคนป่ะฮะ
ใช่แล้วแล้วตอนหลังคุณหมอเขาก็บอกว่าคุณหมอบอกว่าทานคุณทานยาอะไรมาไหมหรือว่าอาหารเสริมอะไรมาไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม
ก็บอกอ๋อทานค่ะทานของเอ่อมังคุดอะค่ะของบิมของบิมอะค่ะแล้วก็น้ำมังคุดอะค่ะ
อ่าอ่า ค่ะ
เอ่อของศาสตราจารย์ด็อกเตอร์อะไรเงี้ยวิเชษอะไรเงี้ยก็บอกเขาบอกเขามาคราวหน้าเอามาให้เขาดูด้วยอะค่ะ
อ่าฮะ เออ จะได้ช่วยประชาสัมพันธ์ด้วยนะฮะ แต่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคือการวินิจฉัยยังไงก็คือถูกต้อง เพราะดูจากฟิล์มเอ็กซเรย์ด้วย
ใช่ค่ะใช่
ถูกไหมฮะจากฟิล์มที่ที่ตรวจผมไม่รู้ใช้เอ็กซเรย์หรือเปล่าอาจารย์
อัลตราซาวด์มั้ง
ใช่ค่ะอัลตราซาวด์
อ๋อเป็นอัลตราซาวด์นะฮะแต่ก่อนแต่ไออาการที่ปวดท้องก็หายด้วย
ใช่ค่ะ หายค่ะหาย
ตั้งแต่เมื่อไหร่ฮะเอออาจารย์ถาม คือทานกุมภาแล้วหายปวดเมื่อไหร่
ตอนไหนอะคะตอนทา ใช่พอทานแล้วก็ดีขึ้นก็ลืมไปเลยว่าเคยปวดท้องอะค่ะ
ไม่ได้จำว่าเมื่อไหร่ด้วย
ใช่ค่ะไม่จำเลย
เออนะฮะ
แต่แต่ตอนนั้นเอ่อ ตอนที่ไปตรวจที่โรงพยาบาลหนึ่งใช่ไหมคะแล้วหนูก็เลยอีกอีกเดือนหนึ่งหนูก็ไปตรวจอีกโรงพยาบาลหนึ่งที่โรงพยาบาลที่ประจำ ที่โรงพยาบาลรามอะค่ะ
อืมอืมอืม
เขาก็บอกมีค่ะ อ่าตอนนั้นนะคะมีแล้วตอนหลังก็เลยบอกโน้ตพี่เอาอะไรเงี้ยโทรให้โน้ต
อืม อืมอืมอ๋อก็คือ
แล้วเล่าให้โน้ตฟัง
มีหาคุณหมอสองท่านเพื่อตรวจดูว่าถูกต้องไหม
ใช่ค่ะสองที่ ใช่ค่ะ
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์นภัยจะถามว่าเป็นซีสต์แบบไหนหรือเปล่าฮะหรือยังไงฮะ
คือตะกี้ถามว่าหายปวดเมื่อไหร่ใช่ไหม ปกติเนี่ยมันจะปวดช่วงมีประจำเดือนใช่ไหมก่อนมีประจำเดือนส่วนใหญ่ซิสมันจะปวดช่วงนั้นเนี่ยเยอะ
ใช่
ก็จะเป็นเดือนละครั้ง
ค่ะมันควรจะเป็นอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าของน้องนี่ถ้าคือถ้าก้อนมันใหญ่หรืออะไรอย่างเงี้ยนะฮะมันก็อาจจะไม่ใช่ปวดวันละครั้งมันอาจจะมีถี่ขึ้นมาอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ใช่ค่ะหนูจะปวดอ่าเป็นประจำเดือนก็ปวดพอพอหลังเป็นแล้วก็ปวดปวดอยู่เรื่อยแล้วมันจะถี่ขึ้นเลยอะค่ะอาทิตย์ละครั้งหรือว่า
อืม
อ่าสองอาทิตย์เว้นอาทิตย์แล้วค่ะปวดแล้วค่ะปวด
อืม บิมเข้าไปทำอะไรให้ซิสมันหายไปอะครับอาจารย์ฮะ
ค่ะปวด
<laughs> อาจารย์อาจารย์พิเชษบอกผมตอบไม่ได้เพราะผมไม่มีมดลูก
ใช่ ผมพยายามมีแต่มันไม่มี
ก็ โดยปกติเนี่ยนะคะ ซิสหรือเนื้องอกหรือมะเร็งอะไรพวกเนี้ย ถ้าคนที่มีระบบภูมิคุ้มกันปกติเนี่ยร่างกายก็จัดการอยู่แล้ว
ครับ
นะคะเพราะว่าเซลล์ของร่างกายเนี่ยถ้ามันเกิดกลายพันธุ์ไปเป็นเนื้องอกหรือมะเร็งอะไรพวกเนี้ย มันจะมีลักษณะผิวของเซลล์เนี่ยผิดไปจากปกติซึ่งร่างกายจะตรวจสอบได้ พอร่างกายตรวจสอบได้ร่างกายก็จะ ไปกระตุ้น เซลล์นักฆ่าที่อาจารย์พิเชษเรียกเอาไว้ก็คือ natural killer cell กับ cytotoxic T cell เนี่ยนะฮะให้ไปจัดการ หรือร่างกายอาจจะพยายามเพิ่ม ที เอช สิบเจ็ด
ครับ
เพื่อที่ไปจัดการกับเซลล์พวกนี้
อืม
นะฮะ ผลิตภัณฑ์ของเราอาจารย์พิเชษต่อเลยทำอะไรได้มั่ง
ก็สร้าง ที เอช หนึ่ง
ครับ
ซึ่งไปทำให้ Natural Killer Cell
อ่าฮะ
เม็ดเลือดขาวจัดการกับซิสซึ่งเป็นสิ่งแปลกปลอมถือว่าเป็นสิ่งแปลกปลอม
อืม
นะครับได้สองเท่า
อืมฮึ
ประสิทธิภาพสองเท่า
ครับ
กินหกเม็ดนี่นะฮะ ภายในสิบห้าวันน่าจะมี ที เอช สิบเจ็ด สร้างขึ้นมาเกินกว่าห้าเท่า
อืม
เพราะฉะนั้นความสามารถในการจัดการตรงนั้นก็เพิ่มขึ้นอีกห้าเท่า
ครับ
สองคูณสองเท่าแล้วคูณอีกห้าเท่ามันก็เป็นสิบเท่านะ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันมันจะรวดเร็วมากสี่เซนนี่ไม่ไม่เหลือละนะ
ทุกวันนี้ก็ลดปริมาณหรือว่ายังทานเท่าเดิมฮะ
ลดค่ะ
ลดแล้ว
ใช่ค่ะเหลือสี่
นะฮะซึ่ง เหลือวันละสี่เม็ดก็น่าจะเพียงพอ
ใช่
ก็น่าจะลดไปได้อีก
เออ
ยกเว้นว่าอยากจะสวยเต่งตึง
มีมีผลไหมฮะ
ค่ะมีค่ะ
เหรอฮะ
ค่ะ
รู้สึกยังไงฮะ
และ ก็รู้สึกว่าเพื่อนเพื่อนบ้านนะข้างๆเขาก็จะทักว่าไปทำอะไรมาอะไรรู้สึกดูสวยขึ้นอะไรเงี้ย
เออ อ่าโอ้โหเพราะฉะนั้นเดี๋ยวสาวๆรีบรับประทานใหญ่เลยนะฮะ
ใช่แล้วก็ทีนี้ก็จะมีไอเนี้ยค่ะจมูกเนี้ยค่ะคือว่าเออไปไปเสริมมาแล้วทีนี้ไปไปขัดหน้ามันอักเสบใช่ไหมคะ
ครับ อืม ครับ
อักเสบแล้วก็ไปไปเอาออก
อืม
แล้วมันก็เป็นแผลลึกเวลาไปล้างเนี่ยน้ำยาเนี่ยมันลงคอเลย
อืม
แบบมันทะลุมา
ครับ
พอทานน้ำมังคุดบิมเงี้ยมันก็เออ รู้สึกดีอ่ะมันมันขึ้นเร็วมันตื้นเร็วอ่ะ
อ๋อคืออาการอักเสบมันก็หายไป
มัน ใช่ค่ะ
ครับ
ด้วย
ใช่
ผมอยากจะเสริมนิดหนึ่งเกี่ยวกับการที่ทำให้ผิวพรรณเต่งตึงนั่นนะครับ องค์ประกอบหนึ่งในแคปซูลสีเขียวกาซิเนียของเราเนี่ยฮะ
ครับ
มีความสามารถในการสร้างคอลลาเจน
อืม
คอลลาเจนก็เป็นส่วนประกอบของผิวหนัง
ครับ
คอลลาเจนชนิดที่หนึ่งและชนิดที่สาม
อืม
เป็นส่วนประกอบของผิวหนังของทุกคน
ครับ
แล้วคอลลาเจนชนิดที่หนึ่งเนี่ยประกอบด้วยเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของผิวหนัง
อืม
แล้วก็จะเป็นส่วนที่หายไปเมื่อมีอายุมากขึ้น
ครับ
เมื่อมันหายไปคุณต้นคิดว่าเป็นอะไรฮะหน้าของเราก็จะ
ก็จะเหี่ยวนะฮะ
ครับ ถ้ามามีการสร้างคอลลาเจนเพิ่มขึ้นหน้าของเราก็จะ
ตึง
ตึงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
อืม
แคปซูลของเรามีประสิทธิภาพในการทำตรงนั้นชัดเจนมากๆนะครับนะชัดเจนมากๆเพราะฉะนั้นอย่าได้แปลกใจครับว่าจะมีการยกกระชับของผิวหน้า
อืมอืมอืม ครับ
นะฮะแล้วเราก็เอาคุณสมบัติตรงนี้แหละ
อืม
ปัจจุบันเนี้ยเราเสริมเข้าไป
เป็นครีม
ตอนนี้ ทำเป็นทำเป็นซีรั่มทำเป็นครีม
อ๋อ
ก็ก็ปัจจุบันก็กลายเป็นเด้งแล้วเด้งอีกนะฮะ
อ่าฮะ เด้งแล้วเด้งอีกนะฮะเด้งเด้งเด้งให้ชินเลยนะฮะ
ครับ
<laughs> อ่ะขอบคุณมากครับคุณนุชกับคุณฝ้ายนะครับขอบคุณมากครับ
Operation บิม หรือ Balancing Immunity นะครับ คือกระบวนการที่คณะนักวิจัย ได้ทำการสกัดสารสรรพคุณสูงจากผลไม้และธัญพืชของไทย มาผสมกันในลักษณะเสริมประสิทธิภาพ เพื่อให้ดูแลสุขภาพของร่างกายให้แข็งแรง ผลิตภัณฑ์อาหารจาก Operation บิม ไม่ใช่ยานะครับ จึงไม่ได้ไปจัดการกับอาการผิดปกติต่างๆในร่างกาย โดยตรง แต่ไปปรับระดับภูมิคุ้มกันของร่างกายให้สมดุล แล้วร่างกายก็ดูแล และจัดการกับอาการผิดปกติเหล่านั้น ตามธรรมชาติครับ